อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับสองเทคโนโลยีทางทหารในอนาคตที่การันตีได้ว่ามันมาแน่นอน แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ในภาพยนตร์ในเกมในการ์ตูนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะออกมาใช้ในชีวิตจริง ๆ ได้นะครับ ผมคิดว่าอนาคตอีกไม่เกิน สิบ ปีเนี่ยจะมีเทคโนโลยีอย่างนี้เนี่ยออกมาใช้ในกองทัพอย่างแน่นอนนะครับ เทคโนโลยีแรกที่จะพามารู้จักก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า exoskeleton นะครับผม หรือมันเรียกง่ายๆว่าเป็นชุดโครงกระดูกนะครับ ชุดโครงกระดูกเนี่ยหรือชุดโครงเหล็กเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อ ให้ทหารเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ในระยะทางที่ไกลขึ้น และแบกสัมภาระได้มากขึ้น แต่ยังลดภาระในการแบกรับสัมภาระของร่างกายนะครับ โดยลักษณะของโครงเหล็กเนี่ยจะมีการค้ำยันบริเวณขาเอวสะโพกด้านหลังนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถ ลดภาระในการเคลื่อนที่ลงนะครับ ใช้พลังงานน้อยลงแบกของได้มากขึ้นนั่นเอง ในตอนแรกเนี่ยชุด Exoskeleton Suit เนี่ยนะครับ สิบ ปีก่อนเนี่ยมันเป็นแค่ความฝันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากในภาพยนตร์และในเกมแล้วเนี่ยในชีวิตจริงนะครับ อย่างกองทัพสหรัฐเนี่ยก็มีการเปิดเผยเลยว่าเขามีความสนใจที่กำลังพัฒนาชุด Exoskeleton แล้วก็ใกล้จะสำเร็จแล้วด้วยนะครับ โดยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนำโดยบริษัท Lockheed Martin นะครับ บริษัทชื่อดังทางด้านการผลิตอาวุธของสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมารายงานความก้าวหน้าเป็นระยะนั่นเอง นะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับของรัสเซียเนี่ยก็มีชุดเสริมเสริมพลังทางทหารนะครับที่เรียกว่าเป็นชุด Exoskeleton เหมือนกัน แต่ว่าของรัสเซียเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่าจะล้ำหน้ากว่านะครับ โดยชุดนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Ratnik นะครับ ตอนนี้ข่าวที่ผมมาเนี่ยจะเป็น Ratnik เวอร์ชันที่สามนะครับ โดย Ratnik ของรัสเซียเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับชุดเสริมพลังของทหารที่ออกแบบมาให้ทหารเนี่ยสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมอ่านดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าของ Ratnik หรือของรัสเซียเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ สมมุติเวลาทหารบาดเจ็บนะครับ หรือเป็นอะไรขึ้นมากับร่างกายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์คอยรายงาน หน่วยแพทย์ทหารก็สามารถช่วยได้อย่างทันท่วงที รวมไปถึงในอนาคตเนี่ยรัสเซียก็เคลมไว้เลยว่า ชุดสูท Ratnik เนี่ยเวอร์ชันในอนาคตจะสามารถรองรับ Medigel หรือว่าจะมีเจลทางพยาบาล สมมุติถ้าทหารเนี่ยโดนยิงหรือบาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยชุดจะมีการปล่อยเจลเข้าไปรักษาแผลอัตโนมัติ ก็ต้องบอกเลยครับว่าอีกเป็นอีกเทคโนโลยีที่น่าจับตามองแล้วมันมีแค่ในเกมนะครับ ที่ผ่านมาก็นึกว่ามีแต่เกม Crysis ซะอีกนะครับ อีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าจะวิจัย Exoskeleton นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าคืบหน้าไปพอสมควรนะครับ คาดได้เลยว่าอีกในอนาคตเนี่ยฝรั่งเศส อเมริกา รัสเซีย และอีกหลายประเทศเนี่ยก็จะต้องเป็นคู่แข่งกันในด้านเทคโนโลยีด้านนี้แน่นอนนะครับ เอาล่ะอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือ ชุด flying suit นะครับหรือว่าชุดคนบินนั่นเองเรียกตามคำศัพท์บ้านๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันมีแต่ในหนังและในเกมนะครับเอ่อจากสื่อหลายสำนักเนี่ยเขาบอกว่ากองทัพเรือของอังกฤษเนี่ยเริ่มมีการวิจัย flying suit ตัวนี้ขึ้นมานะครับแต่บางสื่อก็บอกว่ามันคือ Iron Man ในอนาคตแต่โดยส่วนตัวเท่าที่ผมตามข่าวมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ล้ำขนาด Iron Man นะครับแต่อนาคตเนี่ยก็ไม่แน่ แต่ปัจจุบันที่เริ่มวิจัยและทำได้เนี่ยก็คือเป็นการให้คนเนี่ยมีชุดบินไอพ่นนะครับให้นึกถึงภาพหน่วยบิน unit ในเกม Red Alert สองอะประมาณนั้น ตอนแรกผมเห็นข่าวผมก็โอ้ my god เพราะว่าผมเล่นเกม Red Alert มาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีหน่วยบินแบบนี้จริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยกองทัพเรืออังกฤษเนี่ยก็มีการวิจัยนะครับแล้วก็ฝึกคนบิน Flying Suit ขึ้นมาแล้วเรียกได้เลยว่าอีกหน่อยเทคโนโลยีที่เราเห็นแต่ในเกมหรือว่าแต่ในภาพยนตร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงเรื่อยๆมานั่นเองนะครับ โอเคครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ